เราเปิดจากหน้าเราอะไร เราต้องเปิดจากคนน่ารักมาก่อน สวัสดีครับ ผมมินมอเตอร์ไซค์นะครับ ก็วันนี้กลับมาพบกับมินอีกแล้วนะครับ ในงาน Bangkok International นะครับ Motor Show ครั้งที่ 41 นั่นเอง ตอนนี้ก็คงไม่ต้องพูดอะไรมากนะครับ มินอยู่กันในบูธ HONDA นั่นเองนะครับ ก็จะเห็นจาก แนวแคมปิ้งข้างหลังนี้แน่นอน รถฮอตฮิตตอนนี้นะครับของ HONDA คงจะไม่มีใครเกินเจ้า Honda CT 125 นั่นเองนะครับ และ ในงานครั้งนี้ครับ CT 125 ได้ออก Limited Edition มาอีกแล้วถึง 2 รุ่นด้วยกันนะครับแต่เรา ขออุบไว้ก่อน เดี๋ยวเราจะพาทุกคนนะครับ ไปชมบูธ HONDA กันว่าในปีนี้นะครับ HONDA นำรถ อะไรมาให้เราได้ดูได้ชมกันบ้างนะครับเดี๋ยวตามมีนไปดูกันเลยครับที่ด้านหลังนี้ครับ ก็มุมด้านหลังนะครับ มีนตอนนี้เรียกว่าเป็นมุมของคลับเฮาส์นั่นเองนะครับ ก็คลับเฮาส์นะครับ ก็จะถูกแยกจากฝั่งทางฝั่งของ AP Honda รถตลาดนะครับ ก็คลับเฮาส์ก็รถที่จำหน่ายที่ทุกคนรู้จักกันดีก็น่าจะมี Honda Monkey นะครับ Honda Super Cub นะครับ แล้วก็ CT 125 นั่นเองนะครับ ก็ Monkey ก็นี่เลยครับ ที่ทุกคนเห็น ก็เป็นรถแนว น่ารักน่ารัก normal normal Monkey ก็เรียกว่าฮอตฮิต อยู่ช่วงหนึ่งอ้าวไม่ต้องดูพิธีกรกันแล้ว <laughs> ดูน้องไว้ก่อนนี่นะครับ โอเค ส่วน ด้านหลังเราตรงนี้นะครับก็จะเป็นมุมอ c เซสซอรี่นะครับ หรือของแต่งนั่นเองนะครับ จากทางคลับเฮาส์นั่นเองก็จะเห็นว่า คลับเฮาส์จะมีอยู่ 4 แบรนด์ด้วยกันนะครับ ที่อยู่ในคลับเฮาส์เดี๋ยวเราไปดูใกล้ๆกันดีกว่าครับ ว่างยังเอ่ย
ค่ะ
ว่างยังเอ่ย
ค่ะ
มา นี่ครับเราดึงตัวมาแล้ว
สวัสดีค่ะ
แนะนำตัวเองกับกล้องเราหน่อย
ค่ะ ชื่อใบเฟิร์นค่ะ งานนี้ก็รับเป็น Pretty Sales นะคะของ
โอ
Club House ค่ะ
เคถ้างั้นถามน้องใบเฟิร์นเลยแล้วกันครับ
ค่ะ
คลับเฮาส์ปีนี้ครับโซนคลับเฮาส์ครับมีผลิตภัณฑ์อะไรมาให้ทางลูกค้าได้ดูกันบ้างครับในปีนี้
ค่ะ ค่ะ ปีนี้เราก็เปิดตัว Honda รุ่นใหม่ค่ะ เป็น CT 125ค่ะแล้วก็มีอยู่2สีนะคะ
ครับ
เป็นสีแดงกับสีน้ำตาลค่ะ
เดี๋ยวเราจะพาไปดูกันนะเดี๋ยวเราพาไปดู
ได้ค่ะ แล้วก็ในงานเนี่ยยังเป็นรุ่น Special Edition นะคะ ซึ่งมีแค่ 125 สีละ 125 คันทั่วโลกค่ะพี่
สีละ125 คันทั่วโลก
ใช่ ใช่ค่ะ
เมืองไทยได้มากี่คัน
แค่คันสีละ 30 เท่านั้นเองค่ะพี่
สีละ30
ใช่ค่ะ
โอเค
สวัสดีครับ
นี่ Honda Phone
ต้อนรับทุกท่าน เข้าสู่โลกของรถจักรยานยนต์
กำลังโฟน
Honda
<laughs> ไม่เป็นไรไม่เป็นไรโอเคครับ
ที่เต็มไปด้วยแรงขับเคลื่อน
ไม่เฟิร์นทีนี้
ได้ค่ะ
ความมุ่งมั่น
ด้านหลังเราเป็นอะไรเอ่ยตรง
สร้างสรรค์
เป็นพวกอะไหล่แต่ง
มุมนี้
ตอบรับทุกความต้องการในตัวตน
ค่ะของมังกี้
ครับ
ที่เป็นคุณ และนี่ก็ คือบูธของรถจักรยานยนต์
Super Cub นะคะแล้วก็
Honda ที่มาในคอนเซ็ปต์ Make Your Own Wings
เป็นของ CT ก็มี ค่ะก็จะมีอะไหล่ต่างๆค่ะเล็กๆก็ที่ลูกค้าสามารถมาเลือกไปแต่ง
ที่ขอเปิดโลกใหม่ให้กับทุกท่าน ได้ไปค้นหา passion ของตัวเอง
บางคนเนี่ยมีรถอยู่แล้ว
และมุ่งทะยานไปใช้ชีวิตที่ไม่ซ้ำทาง
ก็มาเลือกในงานได้เลยค่ะ
อืม
ใครกับรถจักรยานยนต์ Honda ครับ
ก็แบรนด์ที่เห็นนะครับก็จะมี G Craft
และวันนี้นะ
ใช่
นะ
ครับผมก็จะพาทุกท่าน
ค่ะ
Biker
ไปพบกับไฮ
ใช่ค่ะ
H2C แล้วก็คิทาโกะนั่นเอง
ไลท์สุดพิเศษ และโปรโมชั่น
ใช่ใช่
ก็เรียกว่า
ภายในงานของเรา
ค่ะ
เป็นแบรนด์ชั้นนำทั้งหมดเลย
นะครับและการเปิดตัวครั้งแรกของ
ใช่ค่ะ
All New Honda Forza
แล้วก็รับรองทุกชิ้นอะไหล่คือของแท้
อะไหล่แท้
350 พร้อมกับ
แน่นอนใช่
ใช่ค่ะเรานำเข้ามาค่ะ
Honda CT 125 นะครับ ที่วันนี้
จริงๆอ๋อจริงๆไม่ใช่นำเข้าจริงๆอ่ะ
มีรุ่นพิเศษ Special Edition ซึ่งมีให้คุณเนี่ยนะฮะได้เป็นเจ้าของกันเพียง
Honda ของเราเนี่ยมีโรงงานผลิตที่ไทยแล้วค่ะก็ไม่ต้องกลัวว่าซื้อรถไปแล้วเนี่ยอะไรจะมีปัญหาเอ้ยต้องสั่งจากนู่นที่นั่นที่นู่นมันนานไหม
รุ่นละ 125 คันเท่านั้นครับ ก่อนอื่นเลยนะฮะผมขออนุญาต แนะนำขั้นตอน
จริงๆเราไม่สั่งค่ะเราผลิตที่นี่ยกเว้นบางชิ้นเช่นเบาะอะไรอย่างเงี้ยค่ะที่เรา
เพื่อความปลอดภัยในการเยี่ยมชมบูธของเรานะฮะ ก่อนอื่นเลยนะครับให้ทุกท่านเนี่ยนะฮะ
ต้องสั่งจากโรงงานญี่ปุ่นจริงๆ
อ๋
ลงทะเบียนทุกครั้ง
ก็คือต้องรอแต่ยังอะไร
อว่าตอน
นะครับ โดยการสแกน QR code
ทุกๆชิ้น เนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยก็คือผลิตที่นี่
ไทยชนะทุกครั้งที่เข้าออกบูธของเรานะครับ
รถมีปัญหาก็ไม่ต้องไปรออะไหล่นานค่ะก็
สวมหน้ากากอนามัยทุกครั้งตลอด
คือมีอะไหล่ให้เลย
อ๋อ
เวลาขณะ
ใช่
ที่ผมบอกผมก็เพิ่งรู้นะว่าตอนนี้เรามีโรงงานผลิต
ที่อยู่ภายในบูธของเรา หมั่นทำความสะอาดด้วยเจล
ใช่ค่ะ
อะไรแต่งเองแล้วตอนนี้ของ
แอลกอฮอล์นะครับซึ่งเราได้
ใช่
Honda อ๋อ
มีบริการตามจุดต่าง
ทีนี้ครับฝากไว้หน่อยครับน้อง
ค่ะ
ๆและรักษาระยะ
ใบเฟิร์น ปี
ค่ะ
ห่าง
นี้ทางคับเฮาส์ครับมีโปรโมชั่นอะไรเด็ดๆบ้างเอ่ย
ตามมาตรการความปลอดภัยของ
โปรโมชั่น
บอกท่านผู้ชมเราหน่อย
เราด้วยนะครับ
โปรโมชั่นเด็ดๆนะคะของเราก็ตอนนี้ภายในอาทิตย์นี้ค่ะก็เราจะมี gift voucher ให้ 5,000 ค่ะสำหรับ
และพูดถึง การเปิดตัวครั้งแรก นะฮะของ All New Honda Forza 350 นะครับ หลายๆท่านก็ได้เห็นโฉมกันไปแล้วนะฮะ
ให้ลูกค้าเนี่ยไปเลือกอะไหล่แต่งรถ
ทางด้าน ขวามือของผมนั่นเองนะฮะจอดอยู่ทางด้านนู้นนะครับไปชมกันได้เลยนะฮะว่า
ขณะออกรถก็ได้หรือจะแลกเป็นเงินซับดาวก็ได้ค่ะก็ไปลดเงินดาวแทนนะคะถ้าเกิดไม่สะดวกจะแต่งรถแบบเพราะรถสวยอยู่แล้วไม่อยากจะแต่ง
หน้าตาของเขานี่นะฮะ สวยคมเฉียบขนาดไหนนะ
อ่
อะไรอย่างเงี้ย
ครับใครที่อยากจะเป็น
า
ค่ะ
เจ้าของเนี่ยนะฮะ
ทุกรุ่น
เดี๋ยวเรามาติดตามโปรโมชั่นกันนะครับแล้ววันนี้นะครับอยากจะบอ
ทุก ก็ ยกเว้นเฉพาะ CT ค่ะ CT
อืม
กว่า
125เราไม่มี
มีการอัปเดตใหม่ ด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของฟังก์ชันแล้วก็เครื่องยนต์
gift voucher ให้เพราะว่าเป็นรุ่นที่เราโปรโมทใหม่และของขาดตลาดมาก
อ่าเป็นรถใหม่รถขาด
ไปรับชมกันก่อนเลยครับ
ๆใช่
อ่า
กับ All New
ยอดจองเยอะมากถล่มทลาย
Honda
อ่า
ค่ะ
Forza 350 ครับ
ทีนี้ครับ ใครที่สนใจนะครับรถรุ่นไหนของขับเฮาส์นะครับมาหาน้องใบเฟิร์นได้เลยอยู่ที่บูธขับเฮาส์นั่นเอง
ค่ะ ใช่ค่ะ Power Honda ค่ะ
มาติดต่อกันได้นะครับ
ค่ะค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณนะครับครับ มา รู้โปรรู้รถกันไปแล้ว ติดค้างไว้ CT ตัว limited นะครับของงานนี้ที่เพิ่งออกมา2รุ่นเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าครับ นี่ Honda Super Cub ที่บอกไว้ก็ครับเฮาก็จะมี Monkey มี Honda Super Cub นะครับแล้วก็มี CT นั่นเองนะครับก็มี3รุ่นจำหน่ายหลักๆที่ร้านขับเฮานะครับ มาไปดู limited กัน มาครับ ก็เมื่อกี้ที่น้องใบเฟิร์นได้บอกเราไปนะครับว่า CT 125 นะครับ Limited
จักรยานยนต์พรีเมียม AT
125 คันทั่วโลก เมืองไทยเราได้มาสีละ 30 คันนะครับ
ผสมผสาน
ก็นี่เลยครับ
ลงตัวเลย
เป็นตัวสีแดงตัวนี้นะครับ แล้วก็เป็นเขียว ตกแต่งด้วยลาย camo คันด้านหลังนะครับ ก็มีอยู่ 2 รุ่นด้วยกันนะครับ เป็นรุ่น
SP Plus
คันนี้ที่เป็นกล่องไม้ ความพิเศษของเขาคือเป็นกล่องไม้นะครับ ที่ถูกทำโดย G Craft นั่นเองนะครับนี่ครับ
350 cc ยังมี windshield
CT 125 นะครับ
ระดับได้ด้วยไฟฟ้าถึง
F กับ G Craft นะครับ
150มิลลิเมตร
ก็มี 30 คัน
และฟังก์ชัน
ในงานแล้วก็
ไฟเบรก
เรียกว่าตัวฟาร์ม
ทั้งหมดนี้นะครับมาในราคาให้คุณเป็นเจ้าของได้ภายในงานนี้เพียงแค่
CT 125 ฟาร์มนั่นเองนะครับ ส่วนคันนี้ ก็คือ CT 125 Camter นะครับ
173,500 บาทเท่านั้นเองนะฮะ
ก็จะเห็นว่าถูกตกแต่งด้วย
ยังไม่พอนะครับเรายังมีโปรโมชั่นให้คุณเนี่ย
ลาย camo นะครับจากคิตาโกะ
ได้เป็นเจ้าของได้ง่ายขึ้นนะครับกับดอกเบี้ยพิเศษ 5% ต่อปี
นี่ครับ รุ่นนี้ก็มีมา 30 คันเช่นเดียวกันนะครับ นี่ราคาเอาไปเลย
บาทเท่านั้นครับแล้วก็ยังได้เสื้อโปโลนะครับจากฟอร์ซ่า
140,000 104,900
350เลยนะฮะ
นี่ครับ
รีบจองกันได้นะครับเพราะว่าวันนี้เรามีน้องๆนะครับคอยให้บริการอยู่แล้วด้วยนะครับรวมถึงอีกหนึ่งรุ่นด้วยกันนะฮะ
Special Edition ซึ่ง CT ทั้งสองคันนี้นะครับก็ต้องขอบอกก่อนนะครับนำเข้ามาในประเทศเพียง
ทางด้านนี้นะฮะ
รุ่นละ 30 คันและก็ตอนนี้นะครับรถใกล้จะหมดแล้วนะครับใครที่สนใจนะครับแนะนำให้รีบมาวันนี้เลยมาจองกันเลย
บริเวณหน้าคลับเฮาส์ของเรานะครับก็ มีจัดโชว์อยู่แล้วด้วยนะฮะมุมขวาของคุณนั่นเองนะครับ นี่คือ Honda CT
เพราะไม่นั้นหมดแน่นอนนะครับ
125 นะครับ
ไม่ต้องห่วง
ที่อยากให้ทุกคนเนี่ยนะฮะออกนอกเส้นทางไปเที่ยวกัน
เพราะ CT 125 ตอนนี้เรียกว่าแบบ
เปิดตัวมาเนี่ยนะฮะต้องบอกเลยว่ายอดจองถล่มทลายมากๆนะครับเอาเป็นว่าใครที่อยากจะรู้นะฮะว่า
ฮิตฮอตจนรถไม่พอขายกันเลยทีเดียวนะครับ โอเค จากคลับเฮาส์นะครับเดี๋ยวเราจะพาไปดูทางฝั่งโซน Honda Big Bike กันบ้างนะครับ
สวยเท่ขนาดไหน เดี๋ยวไปรับชม กันก่อนเลยดีกว่าครับ
ก็เริ่มจาก Honda Big Bike นะครับ ก็รถมีมาเยอะแยะมากมายเลยนะครับ ในปีนี้ขน Honda ขนมาให้ดูทุกรุ่นไม่ว่าจะเป็น นี่ครับ CB 1,100นะครับ ก็ทรง เรโทรคลาสสิกนะครับ ด้วยขุมพลัง 1,100 ซีซีนะครับ ก็แนว Heritage Vintage สายนั้นนะครับ จะชอบจะเป็นแบบไฟฟิวหน้า ไฟกลม ย้อนยุคหน่อยแบบคลาสสิก
Honda CT 125
คลาสสิกวินเทจ
เส้นทาง นี่คือ
แล้วก็
Honda CT
ด้วยตัวเครื่องที่
125 นะครับ
1,100 ซีซีเนี่ย
พาคุณเนี่ยนะฮะไปเที่ยวได้นะครับใครที่ชื่นชอบการออกทริป
ขับขี่มันแน่นอนนะครับสำหรับ Honda 1,100 ตัวนี้นะครับ CB 1,100
นะครับเข้าป่าขึ้นเขาหรือว่าตั้งแคมป์กางเต็นท์เนี่ยนะฮะ
ได้ยินกันไหมเนี่ยเพราะว่ามันโฟนอยู่ใช่ไหม
รุ่นนี้เนี่ยนะฮะเหมาะมากๆนะครับกับไลฟ์สไตล์ของคุณนั่นเองนะฮะและซึ่งวันนี้เนี่ยนะฮะ
โอเคครับ ส่วนด้านขวามือนะครับแน่นอนครับสุดยอดรถ
อยากจะบอกว่ามีรุ่นพิเศษ Special Edition นะครับรุ่นละ
touring ระดับโลกนั่นเองนะครับก็ Goldwing นะครับ
125 คันเท่านั้นนะฮะถือว่าเป็นเทรนด์ใหม่นะครับกับ biker บ้านเรานะฮะที่สร้างปรากฏการณ์ที่เรียกว่า
Goldwing ก็ขนาดเครื่องยนต์ 1,800 ซีซีนะครับเป็นรถที่ทางฝั่ง
Counter นะฮะที่ไม่เคยเกิดขึ้นที่ไหนมาก่อนและแน่นอนนะครับเปิดตัวมาเนี่ยโอ้โหยอดจองถล่มทลายมากๆนะครับและสำหรับงานในวันนี้นะครับเรามี2รุ่นเป็นรุ่นพิเศษ Special Edition นะครับไม่ว่าจะเป็น
ยุโรปฮิตมากนะครับเพราะเป็นรถที่ไว้สำหรับเดินทางไกลหรือเดินทางข้ามทวีปนั่นเองนะครับ ขับขี่สบายสิ่งอำนวยความสะดวก ครบคันนะครับ มีทุกอย่างจริงๆ
ฟาร์ม Campster นะฮะทางด้านนี้นะครับแล้วก็
ไม่ว่า ABS ระบบนำทาง Navigator
Military Campster นะครับนี่
แอร์พัดลมวิทยุ
จากสำนักแต่งทั้ง 4 ค่ายด้วยกันนะครั
ครบ ส่วนต่อมา
G-Class Kitago Biker และ HUC นะครับสี่ค่ายนี้เนี่ยนะฮะแต่งออกมาได้อย่างสวยงามมากๆนะครับใครที่อยากจะเป็นเจ้าของนะฮะ
ถัดจาก Honda Goldwing มานะครับ ก็เป็น CB 500X นะครับก็เรียกว่าเป็น touring ยอดนิยมของบ้านเราอีกเช่นเดียวกัน เพราะด้วยว่า
รุ่นละ
เป็น touring ในรุ่นเริ่มต้นนะครับที่
125 คันเท่านั้น จองกันได้เลยนะฮะถ้าหมดแล้วเนี่ยนะฮะคุณก็พลาดโอกาสนี้
ผู้ขับขี่ที่ไม่เคยขับรถบิ๊กไบค์เลย หรือต้องการ
น่าเสียดายมากๆนะครับถ้าเกิดเป็นไลฟ์สไตล์ที่คุณชอบนะฮะก็จองกันได้เลยนะฮะเดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะครับว่าโปรโมชั่นของเราเนี่ยมีอะไรกันบ้าง
หรือไม่เคยขับขี่รถในสไตล์ touring ที่มันค่อนข้างจะสูงขึ้นมานิดนึงอย่างนี้ครับก็ CB 500X นะครับถือว่าเป็นรถเหมาะสำหรับมือใหม่นะครับ เพราะด้วย
นะครับมี
กำลังเครื่องยนต์ที่มีขนาดพอดีนะครับและด้วยความสะดวกสบายในการขับขี่และการเดินทางนะครับก็
รถจักรยานยนต์อีกหลายๆรุ่นเลยนะครับที่วันนี้มาพร้อมกับโปรโมชั่นสุดพิเศษ เริ่มต้นด้วยที่ All New Forza
ทำให้ CB 500X นะครับครองใจใครหลายๆคนในเมืองไทยนะครับก็เป็นรถที่
350 ของเราครับดอกเบี้ยพิเศษแค่ 5% ต่อปีครับผ่อนเริ่มต้น
ฮอตฮิตเรียกว่า ไม่แพ้ตัว Africa Twin เลยทีเดียว
3,600 กว่าบาท แล้วก็ยังได้เสื้อโปโลนะครับจาก Forza
พูดถึง Africa Twin ด้านหลังเลยครับ
350 ด้วยนะฮะ มาทางด้านนี้กันบ้างนะครับกับ ADV 150 50S Hybrid นะครับ
นี่ ก็ Africa Twin นะ หลายคนคงจะรู้กิตติศัพท์ของเขาอยู่แล้วนะครับราชันแห่งทะเลทรายนะครับ
ดอกเบี้ยพิเศษสุดเพียงแค่ 0.9 ต่อเดือนเท่านั้นนะครับแล้วก็ยังมีเสื้อเฉพาะรุ่น
ก็ปีนี้ก็เป็นโฉมใหม่ทั้งคู่นะครับก็จากเดิม 1,000 ซีซีปีนี้เป็น 1,100เป็น
ให้คุณอีกด้วย นี่ก็ลองดูกันได้นะนี่คือรุ่น
Africa Twin 1,100
ADV นะฮะ ส่วนทางด้านนี้นะฮะเราก็ยังมี PCX นะครับ
ก็สีสันสวยงามครับมีให้เลือกทั้งแบบ
มาถึง PCX 150 กันบ้างครับ
คลัตช์มือแล้วก็เกียร์ DCT ที่เป็นเกียร์ออโต้นะครับ
นำมาจำหน่ายกันในงานนี้นะครับ เพียงแค่
ก็ทั้ง 2 รุ่นก็
84,900 บาทเท่านั้นนะฮะ
มาเลือกชมเลือกดูกันได้นะครับสำหรับ Africa Twin นะครับสายลุยสายท่องเที่ยวโดนใจแน่นอนครับ
และ สำหรับสายสปอร์ตนะครับไม่ควรพลาดเช่นเดียวกันกับ CBR 250 Double R ครับ
Africa Twin ไปไป
วันนี้คุณจองเป็นเจ้าของนะครับ เรามีของแถมให้
ถัดจากฝั่งรถ touring นะครับ
มูลค่าสูงถึง
เราก็มาอยู่กันที่ฝั่งของรถในสไตล์ Naked Bike นั่นเองนะครับ
35,000 บาทด้วยกันนะครับ แล้วก็ยังมี CBR 150R และ CB 150R นะครับเรามีดอกเบี้ยพิเศษเช่นเดียวกัน
ก็จะมี CB 650R นะครับ ก็ เรียกว่าก็เป็นรถที่ฮอตฮิตไม่แพ้กันนะครับสำหรับรถในตระกูล 650 นะครับของทาง
0.9% ต่อเดือนครับ
Honda นะครับไม่ว่าจะเป็น
มีรถมอเตอร์ไซค์เท่ๆแล้วนะครับ
CB 650R หรือ CBR 650R นะครับ
เรื่องของการแต่งกายเนี่ยนะฮะก็ต้องเท่ตามกันไปด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นคอลเลคชันใหม่ๆนะฮะจาก
ในบ้านเราก็เรียกว่าขายดีมากเลย
Honda Motorcycle Store นะฮะวันนี้ให้คุณเนี่ยนะฮะไป
ถัดจากโซนของ Naked Bike นะครับต่อมาเราก็มาดูกันที่โซนของรถสปอร์ตนะครับนี่ครับ
อัปเดตเทรนด์ใหม่กันได้นะฮะกับเครื่องแต่งกายนะครับรวมถึง อะไหล่จากแบรนด์ชั้นนำนะฮะแล้วถ้าเกิดใครที่อยากจะเป็นแบบ
ไล่กันไปเลยครับ CBR 1000 Double R นะครับ CBR
New Normal นะฮะสามารถช้อปปิ้งออนไลน์กันได้นะฮะ
650R นะครับ CBR 500R CBR 250RR
บน Shopee และ Lazada นะครับรวมถึงน้ำมันเครื่อง Honda Project Ultra ที่พัฒนาเพื่อ
มาหมด มาครบทุกรุ่นนะครับ ใน segment ของรถสปอร์ตนะครับ
รถพรีเมียม AT โดยเฉพาะนะครับ
ตั้งแต่ขนาด 1,000 cc 650 cc 500 cc แล้วก็
ทางด้านนี้นะฮะมาอีกด้านหนึ่งนะครับ
250 cc นะครับ
สวัสดีครับนี่วันนี้ใครที่อยากจะขับขี่เพิ่มความมั่นใจบนท้องถนนและให้ปลอดภัยมากยิ่งขึ้นนะครับ
นี่ 250 นะนี่ 250RR
หรืออยากจะเปิดประสบการณ์การขับขี่
ก็คือสวยมากอ่ะ
ไม่ว่าจะเป็นการขับขี่แบบ motorbike นะครับการขับแบบบิ๊กไบค์หรือว่าทางวิบาก
ใครที่ชอบ สไตล์ไหนหรือ ไหวกับกำลังเครื่องแค่ไหนนะครับในสายรถสปอร์ตก็มาเลือกชมเลือกดูกันได้นะครับ
คุณสามารถไป สมัครเรียนกันได้เลยนะฮะซึ่งวันนี้เรามีโปรโมชั่นด้วยนะครับเป็นคอร์สพิเศษนะฮะ
ส่วนด้านหลังของมีนี่เลยครับ
สมัคร 1 คอร์สครับ เลือกรับอีก1คอร์สให้กับคนที่คุณรัก
ADV 150
หรือว่าไปกับเพื่อนก็ได้ไปกันทั้งครอบครัวก็ได้นะฮะ
รถ automatic ละเราเริ่มมาฝั่งของรถ automatic ละ พอพูดถึงฝั่งรถ automatic นอกจาก ADV 150 แน่นอนว่า
สามารถเลือกเรียนกันได้นะครับว่าจะเป็นคอร์สลายเส้นนะครับคอร์ส motorbike คอร์สบิ๊กไบค์หรือว่าคอร์ส
Honda มีเรือธงอยู่ก็คือ Honda Forza นั่นเอง
dirt นะครับซึ่งจองในงานนี้ คุณก็สามารถใช้สิทธิ์เรียนได้ถึงวันที่
ไปไหนไปไหน
31 ตุลาคมนะฮะ และสามารถเลือกเรียนกันได้
จาก ADV
4 สาขาด้วยกันนะครับไม่ว่าจะเป็นที่
เมื่อกี้พูดถึงว่า Honda มีเรือธงใช่ไหม แน่นอนว่า
Headquarter Center สมุทรปราการนะครับ
เรือธงของทาง Honda ก็คือ
แบงคอกเซ็นเตอร์ภูเก็ตเซ็นเตอร์
Honda Forza นั่นเองนะครับก็
หรือว่าเชียงใหม่เซ็นเตอร์นะฮะใกล้ที่ไหนนะครับก็สามารถไปเรียนกันได้นะฮะ
หลายคนคงจะทราบกันดีอยู่แล้วว่า ให้แวะ
ใกล้บ้านคุณก็ไปกันได้เลยนะฮะ
พักชมโฆษณาสักครู่
อย่างบ้านผมเนี่ยอยู่แถวบางนา ก็ไปกันได้ที่ headquarter สมุทรปราการนะครับ
มา
ใครที่อยู่ทางเหนือก็ไปกันได้ที่เชียงใหม่เซ็นเตอร์นะครับ
และแน่นอน
และทั้งหมดนี้นะครับก็คือ
ในปีนี้นะครับ ถ้าไม่พูดถึงก็คงไม่ได้นะครับสำหรับ
ไฮไลท์พร้อมกับโปรโมชั่นดีๆนะครับที่เราจัดให้กับนักบิดทุกไลฟ์สไตล์นะครับ
Honda Forza 350 นั่นเองนะครับซึ่งก็อยู่ทางด้านหลังของมีนเลยนะครับ
และ Honda เองนะครับก็พร้อมที่จะสร้างสรรค์ทุกเส้นทางของคุณให้ไกลเกินกว่าที่คาดคิด
ก็เรียกว่าฮอตฮิตเลยทีเดียวนี่ ดูจาก
ให้คุณได้ติดปีกและทะยานสู่ถนนของคุณได้อย่างปลอดภัย
ผู้คนที่เข้ามาในงานได้ก็ มาลุมกันแต่ Forza 350 นะครับตอนนี้
และเป็นไปได้เสมอนะครับกับ Make Your Own Wing
ก็สำหรับ Forza 350 นะครับก็เป็นรถ automatic เรือธงนะครับจากค่าย Honda นั่นเอง
วันนี้ รอบนี้หมดเวลาของผมแล้วนะครับพบกันใหม่รอบ 10ครั้งหน้า
และที่พิเศษสุดๆครับ
เวลา 5 นาฬิกา 15 นาที
ในวันพรุ่งนี้นะครับเราจะได้ทดสอบเจ้า Honda Forza 350 กันนะครับ เป็นที่แรกของโลกนะครับสำหรับสื่อมวลชนของประเทศไทยนะครับ และมีนเองก็ได้ร่วมทดสอบด้วยนะครับ ในวันพรุ่งนี้เพราะฉะนั้นนะครับ ติดตามรอไว้ให้ดีนะครับ ทางหน้าเพจของนิตยสารมอเตอร์ไซค์นะครับ ว่า Forza 350 นะครับ จะมีอะไรมาใหม่บ้าง และมีอะไรที่พิเศษบ้างนะครับ เดี๋ยวเราจะไปทดสอบขับขี่กัน แล้วก็จะรีวิวกันให้ฟังในวันพรุ่งนี้สดๆเลยนะครับ ทางเพจของนิตยสารมอเตอร์ไซค์ครับรอติดตามกันได้เลยครับ ส่วนนอกจากรถเลยนะครับ ในปีนี้นะครับ Honda ก็ยังได้มีมุมอ c เซสซอรี่ด้านหลังนะครับ ก็เรียกได้ว่าขนกันมาแบบ ครบครันนอกจาก รถแล้วเสื้อผ้าหน้าผมของผู้ขับขี่ก็เป็นเรื่องสำคัญนะครับ Honda ก็ใส่ใจในเรื่องรายละเอียดก็มีครบครับไม่ว่าจะเป็นกางเกงเสื้อยืดหมวกแก๊ปหรือของที่ระลึกต่างๆนะครับ แก้วน้ำอะไรพวกนี้ครับ ก็มาติดตามมาชมกันได้นะครับสำหรับบูธ Honda นะครับภายในงานมอเตอร์โชว์ครั้งที่ 41 นี้นะครับ ก็งานจะมีตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะครับ ถึงวันที่ 26 กรกฎาคมนี้เลยก็สามารถมารับชมได้ตั้งแต่ช่วงเวลาเที่ยงวันนะครับ ยัน 4 ทุ่มเลยของทุกวันนะครับ ก็ งานจัดอยู่ที่เมืองทองธานีนะครับก็มาชมกันได้ครับ เดี๋ยวจบจาก Honda เดี๋ยวต่อไปเดี๋ยวเราจะพาไปดูบูธของทางคาวาซากิกันนะครับ โอเค รอติดตามกันได้เลยครับ นานไหม โอเคได้อยู่